รักเดียวตอนที่สามสิบเก้า นลินแวะไปที่อู่ที่ซ่อมรถของเขา ก็พึงพอใจ ถึงแม้รถยังซ่อมไม่เสร็จก็ตาม แต่อะไหล่ที่เอามาเสริมแทนนั้น เป็นคุณภาพที่ดีเลยทีเดียว แต่นลินกลับสั่งเพิ่ม อย่าหาว่าเขาเห็นแก่ตัวเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วเขาก็รวยมากๆ มีเงินตั้งหลายสิบล้าน แหม แค่นี้คนคงนักแข้งไม่ร่วง นลินพอใจ เขาจึงย้อนกลับมาที่บ้าน เจอนลินที่นั่งอีก แกเป็นอะไรของแกเนี่ย เมื่อยหน้ามั้งไหม ทำไมฉันต้องเมื่อยด้วย ก็แกหน้าหงิกอยู่แบบเนี้ย ฉันก็ปกติดิ ปกติอะไรของแก นี่แกเครียดเรื่องงาน มากไปหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันก็แค่เป็นห่วงแก คือเห็นแกถือถุงยา ฉันก็เลยเป็นห่วง เฮ้ย แกเป็นห่วงฉันจนหน้าหงิกขนาดนี้เลยเหรอ ฉันก็แค่แวะไปเอายาที่หมอโลมาก็เท่านั้นแหละ ไหนแกบอกว่าจะไปดูรถอย่างเดียวไง ก็หมอโลมาเขาโทรมาหาฉัน ให้แวะไปหา แล้วก็ให้ยาฉันมา หมอโลมานี่น่ารักชะมัดเลย แถมยังเก่งด้วย มองหน้าฉันก็รู้แล้วว่าฉันเนี่ย เออรถล้มแล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว เออ จริงด้วย ฉันก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ถ้าแกเจ็บขนาดนั้นทำไมไม่ไปโรงพยาบาลวะ ให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม ไม่ต้องหรอก ฉันมียาดี ยาจากหมอโลมานี่ไง โถเอ้ย หมอโลมาไม่มีเครื่องมือตรวจด้วยซ้ำ นั่นมันเป็นร้านยา แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แกไม่เห็นเหรอ หมอโลมาดูสีหน้าฉันก็พอจะรู้แล้ว ความจริง ฉันว่าหมอโลมาเขาก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ แปลกยังไง รู้ว่าฉันเนี่ย โดนรถเฉี่ยวนะสิ และที่สำคัญเนี่ย หมอโลมา ก็น่าจะรู้แค่ อาการบอบช้ำของฉัน จากสีหน้าก็น่าจะเหลือเชื่อพอแล้วนะ แต่เรื่องนี้มัน เออ มันก็จริงของแก ถ้าแกรู้อย่างนี้แล้ว แกว่าหมอโลมาแปลกๆ ไอ้นลิน ที่แกจะจีบหมอโลมา แกก็เลิกคิดเถอะ เฮ้ย ได้ยังไง หมอโลมาเก่งขนาดนี้ จะมีหมอสักกี่คนวะ ที่มองหน้าก็รู้ ว่าเราเป็นอะไรบ้าง เออ อาจจะมั่วก็ได้มั้ง ไม่มั่วหรอก จริงๆแล้วฉันก็ยังเจ็บๆอยู่อะ เฮ้ย ไหนแกบอกว่าชวาน่ารักไง ชวาก็น่ารัก แต่ฉันรู้ว่าชวาไม่ชอบฉัน จีบไปก็ไม่ติด ยังไม่ได้ลองจะรู้ได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งฉันว่าหมอโลมาก็น่าจะชอบฉันนะ ไม่อย่างนั้นคงไม่สังเกตจนรู้ว่าฉันป่วย มันคงบังเอิญ ไม่ได้เอิญหรอก หมอโลมาเก่ง เรื่องของแกเหอะ ฉันเตือนแกแล้ว ไม่อยากให้แกอกหัก เออ แต่หน้าตาแกบูดบึ้งขนาดเนี้ย คงไม่ได้โกรธฉันใช่ไหม จะโกรธทำไม แกจะจีบใครมันก็เรื่องของแกนี่หว่า นลินมองจูโน่ด้วยความสงสัยทำให้เขาได้แต่ยิ้มกลบเกลื่อน เอ้ยแกอย่ามามองฉันอย่างนี้ คืนนี้เราไปเที่ยวกัน ฉันอาจจะเครียดเรื่องงาน แล้วก็หวังดีกับแกน่ะ ไม่อยากให้แกเสียใจ ไม่อยากให้แกอกหักก็เท่านั้นแหละ ขอบใจเพื่อน คืนนี้แกคงไม่ปฏิเสธฉันนะ นลิน แน่นอน ฉันไปเป็นเพื่อนแกอยู่แล้ว เห็นแกดูเครียดๆจะปล่อยให้แกไปคนเดียวได้ยังไง จูโน่มองเพื่อนที่เดินเข้าห้องไปแล้วอุบะเตือนก็ไม่ฟัง เด็กนั่นมันแปลกๆโถ่เอ้ยสงสัยทำไมไม่เลิกเนี่ย ไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหนเลย ตัวก็เล็กนิดเดียว ปากก็ร้าย แถมยัง นั่นสิ แถมยังอะไร เจ้าเล่ห์เออ ใช่ เจ้าเล่ห์แล้วก็หลอกลวง ไม่อย่างที่ไหน หลอกให้เราอุ้ม เออ แล้วทำไมเราต้องคิดถึงตอนเรื่องหมอโลมาเนี่ย ความคิดที่อย่างวุ่นวายและสับสนของเขา จูโน่รับสาย เบอร์นี้มันแปลกๆ เบอร์ของใครกัน ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ รับสายแล้วทำไมไม่พูด โลมา ใช่ นายไม่พูด ก็ฉันพูดแล้วนี่ไง แค่นี้นะ ฉันก็โทรมา เช็คนายว่าถึงบ้านเราหรือยัง กลัวว่าจะไปโมโหหิว ตายไปซะก่อน นี่ งั้นแค่นี้นะ ก่อนที่โลมาจะวางสาย ได้ยินเสียงโคงเค้ง เฮ้หรือมีใครอยู่กับหมอโลมา เสียง เสียงเงียบไปแล้ว หรือว่าโลมาจะมีอันตราย มันทำให้เขาบึ่งรถมาที่บ้านของโลมา ในบ้านเปิดไฟสว่าง แต่เขามองไม่เห็นอะไรเลย เสียงโค้งเค้งภายในบ้านดังอีกครั้ง ทำให้จูโน่ที่จอดรถอยู่หน้าบ้าน ตัดสินใจปีนรั้วเข้าไป และพังประตูกระจก เข้าไปในบ้าน แต่กลับไม่เห็นโลมา เขาตะโกนเรียกเสียงดัง ไม่มีเสียงตอบรับ เขาวิ่งไปอย่างชั้นบน เพราะว่าหาชั้นล่างแล้วไม่มี แล้วก็มีแจกันตกแตกร่วงอยู่หลายใบ อะไรกันเนี่ย เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ มีอยู่ห้องเดียวที่ยังไม่ได้เข้า น่าจะเป็นห้องนอน เขาจึงพังประตูเข้าไป แต่ก็ไม่เห็นโลมาอยู่ดี ทีนี้ก็เหลือแต่ห้องน้ำ เขากำลังจะพังมันเข้าไปเหมือนกัน แต่โลมาก็เปิดมาพอดี เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ใส่ชุดคลุมอยู่ จูโน่ โลมา ไม่เป็นไรใช่ไหม ทำไมฉันต้องเป็นอะไรด้วยล่ะ ก็ฉันได้ยินเสียง เออ เหมือนมีใครเข้ามาทำร้าย ไม่มี มีสักที่ไหนเล่า มีสิ ฉันได้ยินชัดเจน ขับรถมาที่นี่ ก็จอดอยู่หน้าบ้านตั้งนาน จนได้ยินอีก ก็เลย พังประตูเข้ามา อะไรนะ นี่นายพังประตูเข้ามาเหรอ ก็ใช่ คือใครจะไปรู้ล่ะ ว่าไม่มีอะไร แล้วแต่กันที่แตกนั่นล่ะ ก็น่าจะเป็นแมวของฉันนั่นแหละ เลี้ยงไม่หลายตัว เข้ามาก็ไม่เห็นจะมี นี่นายทำบ้านฉันเหรอ พังที่ไหน แค่ประตูหน้าบ้านกระจกแตก ประตูห้องนอนก็น่าจะพังนั่นเนี่ย อะไรนะ ก็ฉันเรียกตั้งนานแล้วทำไมไม่ตอบรับ ก็อาบน้ำอยู่ แล้วก็ฟังเพลงด้วย นายไม่ได้ยินเสียงเพลงหรือไง ต่างคนก็ต่างไม่ได้ยิน แล้วนี่ อย่าบอกนะ ใช่ กำลังจะพังประตูห้องน้ำพอดีเลย ให้ตายสิ นี่นายไม่ต้องพังก็ได้ ประตูไม่ได้ล็อก อะอะไรนะ มานี่เลย เจ็บมือไหมน่ะ โห ดีนะก็ตกไม่บาด จูโน่คิดว่าโลมาจะโกรธซะแล้ว ทีแรกก็เห็นทำท่าขึงขัง แต่ตอนนี้กลับมาทำแผลให้กับเขา เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เวลาโลมานั่ง เอาดี เสื้อคลุม ที่คลุมอยู่ มันก็แยกออกจากกัน เห็นเนื้อขาวๆ คนอะไรจะขาวได้แบบนี้ ขาวจนจะเห็นเส้นเลือดอยู่แล้ว <coughs> อะไรของนาย จะแกล้งไกลทำไมเนี่ย หรือว่าเจ็บคอ ไม่ใช่ เสื้อน่ะ เสื้อน่ะ ผูกด้วย มันจะออกมาชมโลกแล้วล่ะ อะไรออกมาชมโลก ก็ช้างน้อยไง นี่ นายจะบ้าเหรอ ไม่เห็นหรอกน่า โลมาก้มดูตัวเอง มันก็ไม่เห็นแค่สาบเสื้อด้านบนโผล่นิดๆหน่อยๆด้านล่าง ก็เห็นขาอ่อนนิดเดียวเท่านั้น ทำเป็นตื่นเต้นไปได้ ถึงแม้ด้านในจะไม่สวมอะไรเลย แต่เขาก็ไม่ให้จูโน่เห็นอะไรง่ายๆหรอก แค่แบบแบบแบมๆก็ทำเป็นหน้าแดงแล้ว มอนี่ อ่อนจริงๆเลย เสร็จแล้ว ที่หลังก็เปิดประตูเข้ามาเลยนะ รั้วก็ไม่ต้องปีน ไม่ได้ล็อก อะไรเนี่ย อยู่บ้านไม่ล็อก ไม่ล็อกอะไรเลย ก็มันเรื่องของฉัน ที่นี่ปลอดภัย ใครจะกล้าเข้ามา นี่แต่นายเท่านั้นแหละ แล้วที่นายมาอยู่ที่นี่ เป็นห่วงฉันใช่ไหม ใครบอก ไม่ได้เป็นห่วงเลย ไม่ได้เป็นห่วง ฉันจะกลับแล้ว นัดไอ้นรินไว้ คืนนี้จะไปดื่มกัน ฮะ นายจะไปดื่มเหรอ ถ้างั้นไปเจอกัน ไม่ได้นะ ห้ามไป อ้าว นายจะมาห้ามฉันได้ยังไง นี่มันตัวของฉันนะ อยากไปเจอไอ้นรินสิท่า ก็อยากอยู่ นรินน่ะ ยังบอบช้ำภายใน นายก็ไม่ควรชวนเขาไปดื่ม เข้าใจไหม ห่วงมันมากแล้วไง ก็ห่วงสิ ก็เป็นเพื่อนกันนี่ แค่เพื่อนเหรอ อืม ตอนนี้อาจจะใช่ ฟังแล้วมันดูแปลกๆพี่กลนี่เขาควรดีใจหรือเสียใจดี แสดงว่าต่อไปก็อาจเป็นแฟนกันได้ใช่ไหม รู้สึกหงุดหงิด อ้าว นี่นายจะไปแล้วเหรอ จะอยู่ทำไมเรา ก็บอกว่านัดเพื่อนไว้ จะไปเที่ยวกัน นี่ อะไร เรื่องประตูเนี่ยเหรอ เดี๋ยวจะมาซ่อมให้ ไม่ต้องหรอก ระวังตัวหน่อยละกัน นายก็รู้ว่าวันนั้นมีคนดักทำร้าย รู้แล้ว จูโน่ยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะออกไป เกิดลงมาเองก็มองประตูที่พังยับเยินกระจกแตกละเอียด เฮ้ย ให้ตายสิ หมอนี่นี่บ้าบิ่นจริงๆเลย ไม่ทันได้ดูอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ดีนะ ไม่เจ็บเยอะ ไม่งั้นฉันคงห่วงนายแย่ พอโลมาหันหลัง กระจกที่แตกก็กลับสู่สภาพเดิม ประตูห้องก็เช่นกัน ส่วนทางด้านนลิน แต่งตัวรอเพื่อนแล้วไม่รู้ว่าจูโน่ออกไปไหน เฮ้ย นี่แกออกไปไหนมาวะ เออ ไปธุระมา ธุระด่วน ธุระด่วน ฉันคิดว่าแกจะไม่มาซะแล้วเนี่ย แล้วแกจะรีบแต่งตัวไปไหนเนี่ย ไปช้าหน่อยก็ได้ เฮ้ย ไม่ได้ดิ ถ้าไม่มีฉันออกไปกระตุ้นเศรษฐกิจ เดี๋ยวเศรษฐกิจมันจะซบเซา เศรษฐกิจอะไรของแกเนี่ย นี่อย่าบอกนะ ว่าคืนนี้แกจะเลี้ยงฉัน อะ ไม่ได้เหรอ ช่วงนี้ฉันมีเงิน <laughs> แกอย่าเอาเงินของแกเนี่ยที่แกเจ็บเนื้อเจ็บตัวมาเลี้ยงฉันเลยนะนาริน ทำไมล่ะ ให้ฉันเลี้ยงแกบ้างเถอะจูโน่ ไม่ต้องหรอกนะ ฉันเลี้ยงแกเอง แกไม่ต้องคิดมากหรอก เราเพื่อนกัน สองหนุ่มไปเที่ยวที่ผับวันๆ ทางบ้านของไอวานก็มีการเรียกประชุม หัวหน้ากลุ่มแก๊งเสียงมังกรอย่างด่วน พอประชุมเสร็จโทมัสก็กลับมาที่บ้าน เขาตรงไปที่เรือนพักของกรและสมุด สมุดถูกลากออกมา ตอนนี้กำลังคุกเข่าต่อหน้าเขา นี่แกทำเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง ผมไม่ได้ทำ คุณเอาอะไรมาพูด คุณโทมัส คุณเป็นหัวหน้าของผม นี่คุณเชื่อคนอื่นเหรอ คนอื่นที่ว่าเนี่ยคือนายใหญ่ เฮ้อ นายใหญ่ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไป แล้วคุณก็เชื่อนายใหญ่เหรอ ผมไม่ได้ทำร้ายใคร และไม่ได้เรียกเงินค่าไถ่เอาหรืออะไรทั้งนั้น ผมเป็นแขนขาให้กับคุณ นี่คุณเชื่อคนอื่นที่จะมาตัดแขนขาคุณอย่างนั้นเหรอ ผมเป็นลูกน้องคุณมานานนะ คุณโทมัส ฉันยังไม่ได้บอกแกเลยนะ ว่าแกทำผิดเรื่องอะไร แกพูดซะอย่างเงี้ย เท่ากับแก หาหลักฐานมาตัวเองแท้ๆ อะไรนะ จริงด้วย สมุดลืมไปซะสนิท ฉันจะลงโทษแกเอง เพราะไม่อยากให้นายใหญ่ลงโทษแก เสียงปืนดังปังปัง ดังมาจากบ้านพักของเขา ทำให้ก่อนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในห้องทำงานของโทมัสรีบวิ่งออกมา เห็นเพื่อนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส เขาวิ่งเข้าไปกอดสมุด นี่มันเรื่องอะไรกันคุณโทมัส คุณยิงเพื่อนผมทำไมยิงสมุดทำไมครับเกิดอะไรขึ้น สมุด สมุด ไม่ต้องร้องไห้ ฉันไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ยังไงนี่มันเกิดอะไรขึ้นจะมีใครบอกฉันได้ไหม ถามมันสิว่ามันทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไร อย่าไปเชื่อเขา ก่อน สัญญากับฉันนะ ถ้าฉันไม่ได้ ถ้าฉันตายไป แกต้องไปจากที่นี่ อย่าอยู่กับมัน สัญญากับฉันสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องสั่งสอนมัน อย่านะครับแค่นี้ก็พอแล้วผมขออย่าทำร้ายสมุดเลยมันเกิดอะไรขึ้น โทมัสบอกทุกอย่างว่าสมุด ทำร้ายหัวหน้ากลุ่มหลายคนและโยนความผิดให้กับเขา แล้วก็จับตัวโมเดลไปเรียกค่าไถ่ และหลักฐานที่ พอจะชี้ชัดได้ว่าเป็นสมุดก็คือแผลที่ถูกยิงที่ขา ซึ่งก่อนเองก็ถึงกับพูดไม่ออก นี่นายทำอย่างนี้ทำไม ฉันอยากจะให้แกนะ เลิกรักมันไง มันเป็นคนไม่ดี ถ้าไม่มีมันสักคนหนึ่งแกก็ไม่ต้องเสียใจ ฉันทำเพื่อแกนะ แต่แกจะทำเพื่อฉันทำไม ทำไม สมุด ฉัน ฉันคงไม่รอดเขาคงไม่ปล่อยฉัน ก็ร้องไห้อย่างน่าสงสารกอดสมุดเพื่อนรักของเขาทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย ทำเพื่อเขาทำไมเขาไม่ต้องการเลยสักนิด เขาต้องการให้ สมุดมีชีวิตที่ดีไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่เขารักโทมัสเป็นเพราะว่าเขาเลือกของเขาเอง แต่ทำไมเพื่อน ถึงได้ทุ่มเทเพื่อเขาขนาดนี้ แล้วเขาล่ะทำอะไรเพื่อสมุดบ้าง ออกไป ฉันต้องสั่งสอนมัน พอแล้วครับ คุณโทมัส ผมขอนะครับ ปล่อยสมุดไปเถอะ สมุดคงไม่มีวันทำร้ายใครได้แล้ว คุณยิงเขาสักขนาดนี้ นะครับ ปล่อยเขาไปเถอะ นะครับ ผมขอร้อง ถือว่าเป็นคำขอ ครั้งสุดท้ายแล้วผมจะไม่ขออะไรคุณอีก ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็พามันออกไป ก็รีบพาสมุดขึ้นรถนำส่งโรงพยาบาล ตอนนี้ เขาเจ็บหนักมาก ยังไม่ออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู เป็นตายเท่ากัน มีแต่กรเท่านั้น ที่อยู่ในชุดเดิมที่เปื้อนเลือด ในที่สุด หมอก็ออกมา เพื่อนผมเป็นยังไงบ้าง คุณเข้าไปเถอะ ผมคงยื้อชีวิตเพื่อนคุณไม่ได้ เพื่อนคุณไม่สู้เลย หมายความว่ายังไงครับ คุณไปบอกลาเพื่อนคุณเป็นครั้งสุดท้ายเถอะ เพื่อนคุณขอมา ก่อนรีบวิ่งเข้าไปในห้อง จับมือของสมุด อย่าเป็นอะไรนะ แกจะต้องไม่เป็นไร ก่อน แกสัญญากับฉันสิ ว่าแกจะมีความสุข อย่าไปอยู่กับหมอนั่นเลย หมอนั่นไม่ได้รักแก เข้าใจไหม ไม่ ฉันไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น แกอย่าเป็นอะไรนะ ฉันขอแกอย่างเดียว แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ทำไมแกต้องมาทำบ้าอะไรแบบนี้ด้วย มันคุ้มกันไหม คุ้มสิ ถ้ามันแลกกับรอยยิ้มของแกได้ เอานี่ไป เขาดึงสร้อยที่คอ นี่มันอะไร นี่มันเงินของฉัน ของฉันทั้งหมด แก ฉันไม่มีโอกาสได้ใช้มันแล้ว แกจงเก็บมันไปนะ แล้วไปจากเขาซะ เขาไม่มีวันรักแกหรอก เชื่อฉันเถอะ ถือว่าเป็นคำขอของฉัน สมุดขาดใจตายในอ้อมกอดกร โดยที่เขาไม่ได้บอกหรือสารภาพรักกับกรว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากเป็นเพื่อน เขาอยากเป็นแฟน อยากเป็นคู่รักกับกรต่างหาก ที่ทำแบบนี้ เขาอยากให้กรจำเขาในแบบเพื่อนที่ดีที่สุด ที่กรจะไม่มีวันมีเพื่อนอย่างเขาอีก และจะจดจำแต่ด้านสิ่งดีๆของเพื่อนคนนี้เอาไว้ แต่ในเรื่องแฟน สมุดคิดว่าเขาควรเป็นแฟนของกรไม่ได้แน่ เพราะกรรักปักใจกับโทมัสเพียงผู้เดียวเท่านั้น กรจัดงานให้กับสมุดที่วัดอย่างเงียบๆไม่ได้เอิกกระเลิก แทบจะไม่มีใครมาร่วมงานเลยด้วยซ้ำ แต่ในวันเผากับเมนายใหญ่อย่างไอวานมาพร้อมกับโมเดล นายใหญ่ ฉันจะมาส่งเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ได้มีแค่ฉันกับโมเดลหรอกนะ โทมัสก็มา ฮะ โทมัสก็มาเหรอครับ ก้อนหันมองโทมัส ในที่สุดเขาก็มาจนได้ คิดว่าเขาจะใจดำไม่มาซะแล้ว งานศพของสมุดผ่านไปด้วยดี แต่กรยังซึม และเสียใจเก็บตัวอยู่ในห้องของตนเอง